สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ แล้วอยากจะจัดแสงหน้าโต๊ะคอม ไม่ว่าจะเป็นนัก cast เกมหรือว่าไลฟ์สดนะครับ หรือว่าทำรายการหน้าโต๊ะคอมเนี่ย Nanlite Mixpad II 27C เพียงดวงเดียวสามารถที่จะจัดแสงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิวตัว Nanlite Mixpad 2 11C นะครับ เป็นไฟแผงขนาดเล็ก มาถึงในคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่เป็นไฟแผงสำหรับงานที่ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ตัวนี้จะเป็น Nanlite Mixpad 2 27C เป็นไฟที่ให้กำลังไฟค่อนข้างสูง อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมา unbox กันก่อนนะครับ ว่าในนี้เขามีอะไรมาให้บ้าง พอเราแกะออกมาครับ เราก็จะเจอกับพวก user manual คู่มือการใช้งาน ตรงนี้จะเป็นตัวไฟของ 27C นะครับ ใส่ถุงสีขาวขุ่นแบบนี้มาเลยครับ แล้วก็ตัวไฟแผงอย่างที่บอกครับว่ามันตัวใหญ่กว่าตัว 11C เยอะเลย เป็นไฟแผงที่สำหรับใช้กับงานที่จริงจังมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายหรือว่าใครทำ YouTube ที่มีผู้ช่วย ตัวนี้ก็สามารถพกพาไปได้ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็น 11C ตัวเล็กที่ผมได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ มันสามารถติดหัวกล้อง เราสามารถที่จะเดิน vlog ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือตัวไฟของเขานะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟ LED อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดลึกเกี่ยวกับตัว 27C กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้แบบนี้เลย เราสามารถที่จะเสียบไฟตรงเข้าไปได้ จากคลิปที่แล้วที่ของ 11C เนี่ยจะไม่มีทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ไม่มีเรื่องของแบตเตอรี่มาให้เลยนะ เราต้องไปซื้อแบตเตอรี่มาเอง ตัว Nanlite Mixpad 2 27C เนี่ยตัวด้านหน้าจะเป็นแผงไฟ LED จะมีไฟแบบ Hard Light ซึ่งเป็นไฟเม็ดใหญ่ๆที่อยู่ด้านใน ส่วนตัวไฟแบบ Soft Light เนี่ยจะเป็นกระจกด้านหน้านะครับที่มันเป็นเม็ดสีขาวเล็กๆ ตัวนี้สามารถทำงานได้เป็นแบบแสงแข็งหรือว่าแสงนุ่มก็ได้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีลูกเกลียว 4 มุมเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่พวก softbox หรือว่าพวก barn door ต่างๆ อุปกรณ์เสริมที่เขามีออกมา ด้านหลังครับ ตรงนี้จะมี port เอาไว้สำหรับใส่แบตพวกตระกูล NPF ไม่ว่าจะเป็น 550 750 แล้วก็ 970 นะครับ ตรงนี้จะมีหน้าจอแบบ OLED ด้านล่างจะเป็นปุ่มเปลี่ยนสวิตช์โหมด ปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็ trigger ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมี dial ตรงนี้ก็จะปรับลดเพิ่มแสง สวิตช์โหมดอะไรต่างๆ ด้านล่างจะมีพอร์ตแจ็ค DC 15 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ส่วนตรงนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ เอาไว้อัพพวกเฟิร์มแวร์ต่างๆนะ เวลามีเฟิร์มแวร์มาใหม่ เราก็สามารถที่จะอัพผ่านตัวพอร์ต Type C ตรงนี้ได้ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ จะเป็นขาที่เอาไว้ใส่พวกขาไฟ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้ แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ปรับก้มเงยได้นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปกับขาไฟเรียบร้อยแล้วนะ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 1.35 กิโลกรัม ความแม่นยำของสีที่เขาให้มาครับ CRI อยู่ที่ 95 แล้วก็ TLCI อยู่ที่ 98% นะครับ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เวลาไฟตัวนี้ไปส่องโดน ไม่ว่าจะเป็นผิวคนหรือว่าวัตถุต่างๆนะครับ สีจะไม่เพี้ยนนะครับ ตัว Nanlite Mixpad 2 27C ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท เป็นประกันศูนย์ COBMedia นะครับ รับรองสบายใจหายห่วงแน่นอนสำหรับคนที่ออกไปทำงานนอกสถานที่นะครับ เราสามารถที่จะใช้แบต NPF 550 NPF 750 หรือว่า 970 นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะ เพื่อนๆก็ใส่ไอ้เจ้าแบตตัวนี้เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมแค่นี้เอง มันจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีแบตก้อนเดียว เราสามารถที่จะใส่เข้าไปก้อนเดียว แล้วก็ใช้งานได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือต้องใช้งานแบต2ก้อนนะครับสำหรับตัว Nanlite Mixpad 2 27C ถ้าเกิดก้อนเดียวเนี่ยไฟไม่ขึ้นเดี๋ยวลองดูใหม่นะปึ๊บ เห็นไหมครับพอผมใส่2ก้อนเนี่ยไฟติดเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่ก้อนฝั่งนี้นะ เห็นไหมครับไม่ได้ใส่ก้อนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องใส่ถึง2ก้อน พอใส่2ก้อนนี่ก็คือไฟทำงานได้ปกติเลย แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะ ใช้งานแบบไม่ผ่านแบตนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เลยครับแจ็คที่เขามีมาให้นะครับอะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้ เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่ออกได้เลย ต่อไปเรามาดูเรื่องฟังก์ชันที่อยู่ในตัว Nanlite Mixpad 2 27C นะครับ ว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้าง เริ่มจากตัวนี้นะครับ เวลาเราต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าโหมดอยู่ให้เรากดโหมดไปเลยครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดได้ภายในปุ่มเดียวเลย ผ่านตัวปุ่มโหมดตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มีฟังก์ชันมาให้เหมือนตัว 11C นะครับ จะมีโหมดไฟแบบธรรมดานะครับ CCT Hard แล้วก็ CCT Soft นะครับ เป็นไฟแบบ Hard Light แล้วก็ Soft Light นะครับ ต่างกันยังไง ถ้าเป็นไฟแบบ CCT Hard นะครับ ดวงไฟที่ออกมาเนี่ยจะผ่านตัว LED เม็ดใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว CCT Soft นะครับ หรือว่าไฟแบบ Soft นี่ เห็นไหมว่าไฟมันจะผ่านตัวแผงข้างหน้านะครับ เป็นไฟเม็ดเล็กๆ ยิบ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 นะครับ ตรงนี้แสงก็จะนุ่มขึ้น ตัวไฟ Nanlite Mixpad 2 27C ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้ตั้งแต่ 2,700 นะครับนี่ อันนี้คือ 2,700 เคลวินนะครับ แสงจะออกสีส้มๆ แบบนี้นะครับ ปรับได้จนไปถึงแสงขาวนะครับ 6,500 เคลวิน อันนี้ก็คือแสงขาวแบบนี้ครับ ทั้งโหมด soft และก็โหมด hard light นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อันนี้คือฟังก์ชันแรกก็คือโหมด CT Soft แล้วก็ Hard นะครับ กดโหมดไปครับ คราวนี้จะมาอยู่ในโหมด HSI หรือว่าไฟ RGB นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ dim ไฟได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 100%เต็มเหมือนกัน ไฟค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสวิตช์โหมดนะครับ เพื่อจะปรับเปลี่ยนโทนสีของดวงไฟได้เลย 36,000 เฉดสีนะครับ ถ้าเกิดเราดูในตัวเลขตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ 0 0 0 จนไปถึง 360 นะครับ ก็คือ 36,000 เฉดสี แล้วก็สวิตช์ไปอีกทีนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น saturation ปรับความเข้มของตัวไฟ RGB นะครับ โอเค อันนี้ก็คือโหมดของไฟ RGB หรือว่าโหมด HSI นะครับ อันนี้ผ่านไปโหมดที่ 2 โหมดที่ 3 นะครับ เรากดโหมดไปเลยครับ อันนี้จะเป็นโหมด Effect นะครับ ซึ่งโหมด Effect เนี่ยเขามีมาให้ 15 Effect นะครับ ก็จะเป็นโหมดหลักๆที่เราใช้งานกันทั่วไปเลย ก็จะเป็นพวกฟ้าร้องฟ้าผ่าทีวีปาปารัสซี่ดิสโก้รถตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับ ไฟเสียฟ้าผ่าแบบเนี้ยมีมาให้ถึง 15 แบบนะครับ เราสามารถที่จะใช้ในโหมดเนี้ยไปจำลองแสงต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ไอโหมดไฟเอฟเฟกตรงนี้เราสามารถที่จะ ปรับค่าย่อยของเขาได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างหรือว่าความเร็วในการทำเอฟเฟกนะครับ เราสามารถที่จะเลือกปรับตั้งค่าผ่านตัวโหมดไฟเอฟเฟกตรงนี้ได้เลย อันนี้คือ3โหมดหลักๆ ที่เขามีมาให้ในตัว Nanlite Mixpad 2 27C นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ลองเอาตัว Nanlite Mixpad 2 27C นะครับ ลองจัดแสงแบบถ้าเกิดคน cast เกม หรือว่านั่งไลฟ์หน้าโต๊ะคอมนะครับ แล้วอยู่ในพื้นที่ห้องที่มันมีจำกัดมากๆเลย อย่างเช่น ห้องเช่าคอนโดอะไรอย่างนี้ที่พื้นที่น้อยมากๆนะครับ หรือว่าใครตั้งโต๊ะอยู่ในห้องนอนนะครับ แล้วมันไม่มีพื้นที่ที่จะไปวางพวกไฟ softbox ตัวใหญ่ๆ โดมตัวใหญ่ๆ เราสามารถที่จะหาตัว Mixpad 2 อย่างนี้นะครับ มาจัดแสงก็ได้ อันนี้เพียงแค่ดวงเดียวนะครับ เพราะว่าผมมีตัว 27C แค่ดวงเดียว มาลองจัดแสงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้วางอยู่หลังคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยผมจะตั้งอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลย ไฟตัวนี้ผมได้จับขึ้นขาไฟนะครับ แล้วก็อยู่ในโหมดของไฟแบบ CCT Soft Light นะครับ เปิดอยู่ที่ 80% ค่าอุณหภูมิของแสงนะครับ ผมเปิดอยู่ที่ 5,600 เคลวินนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบแสงโทนไหนนะ อันนี้ผมก็ใช้อยู่ประมาณ 5,600 เคลวินอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แสงที่ได้ออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ครับคือแสงที่ได้ออกมาจากไฟ Nanlite Mixpad 2 27C นะครับ เพียงแค่ดวงเดียว ส่วนตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นไฟที่เอาไว้เติมฉากนะครับ ก็อย่างเช่นพวก Power Tube 26C แบบนี้นะครับ แท่งเล็กเอาไว้หยอดตามมุมต่างๆ แล้วก็ไอ้ที่เห็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น Nanlite Power Tube 2 30C นะครับ เป็นไฟทูบที่แท่งโคตรยาวเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ เรียบร้อย อันนี้เป็นแค่แสงแต่งฉากเฉยๆ แต่แสงหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นแสงแบบ key light ซึ่งตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ Nanlite Mixpad 2 27C ครับ แสงที่ได้อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวค่า CI ของเขานะครับก็คือ 95 แล้วก็ค่า TLCI เนี่ยก็คือ 98 ถ้าเกิดจะให้ผมอธิบายตัวพวกนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพูดง่ายๆเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดเราซื้อไฟพวกสปอตไลท์หรือว่าไฟต่างๆนะครับ แน่นอนเลยสิ่งแรกที่เราจะดูนะครับ ก็คือค่า CI หรือว่าค่า TLCI นะครับว่ามันเยอะเกินกว่า 90 หรือว่า 95% ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเยอะกว่าก็แสดงว่าไอ้ไฟพวกนั้นน่ะเวลามาส่องโดนผิวคนหรือว่าวัตถุนะครับ สี แล้วก็แสงนะครับจะไม่เพี้ยนอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะคือสีผิวเนี่ยไม่มีเพี้ยนเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดผมนั่งไลฟ์หรือว่านั่ง cast เกมอยู่หน้าคอมหรือว่านั่งรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพื้นที่น้อยมากๆนะครับแค่ไฟดวงนี้ค่อนข้างโอเคนะครับถึงมันจะ ไม่ได้ soft เท่ากับตัว softbox ตัวใหญ่ๆตัวไฟตัวใหญ่ๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เพื่อนๆจะได้มาก็คือเรื่องของ การใช้พื้นที่ที่น้อยมากๆนะครับแล้วก็เราไม่ต้องไปจัดอะไรวุ่นวายมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือการ test ทดสอบแสงเบื้องต้นจากตัว Nanlite Mixpad 2 27C ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าใครอยู่ในคอนโดหรือว่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าหรือห้องนอนที่มีพื้นที่น้อยๆแล้วอยาก cast เกมหรือว่าไลฟ์หน้าโต๊ะคอมนะครับไฟดวงนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวไฟ Nanlite Mixpad 2 27C นะครับเป็นไฟแผงที่สำหรับคนที่ถ่ายงานกลางคืนบ่อยๆนะครับหรือว่าใครที่มีพื้นที่น้อยๆนัก cast เกมก็ได้อยากจะเอาไฟตัวนี้ไปตั้งหน้าโต๊ะคอมเพื่อให้ได้แสงที่สวยงามนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะอย่างที่บอกครับถ้าใครพื้นที่น้อยมากๆแล้วอยากได้โต๊ะสวยๆแบบไม่ต้องมีไฟใหญ่ๆหรือว่า softbox ใหญ่ๆมาเกะกะสามารถที่ใช้ไฟแผงตัวนี้ไปตั้งหน้าโต๊ะคอมก็ได้เพื่อทำให้เวลาเรา cast เกมเนี่ยแสงจะสวยขึ้นนะครับมากกว่าเราไม่มีแสงมากกว่าเราใช้ไฟบ้านแน่นอนครับส่วนคลิปหน้าเราจะมี gadget ตัวไหนของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมกันในคลิปหน้าครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ